ผมว่าเรามากันต่อเลยดีกว่านะครับผมไม่ต้องให้เสียเวลาเลยนะครับผมมา จำคลิปที่แล้วเราก็มาจบจุดจบกันตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ก็ยังเป็นเตะเหมือนเดิมยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะครับผมเฮ้ย ไม่มีใคร ไอ้ นักวิ่งมาราธอนเอ้ยจ้าเอ๋เฮ้ยเฮ้ย เปาะเปาะเอาเป้าเอาเป้า ไฟเปล่าโอ้ยไฟเปล่า ไฟเปล่า ไฟเปล่า ไฟเปล่าไฟเปล่า ไฟเปล่าไฟเปล่ากระโดดแมทริกนี่ไง ไม่อยากจะสนใจเอ้ยเดี๋ยวใครมายิงกู เฮ้ยมึงจะกดทำไมเนี่ย โอ้ยดี ข้างล่างเรายังไม่ได้ไปสำรวจ โอ้ยชิบหาย ทำไมมันง่ายเช่นนี้ เย้เจอหมวก เก็บให้หมด เดี๋ยวจั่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 ว อันนี้อะไรเฮ้ยไม่เอาไม่ดีไม่กดกดไปแล้วไอ้เหี้ย เราก็รู้นี่หว่าไอ้เหี้ยแล้วทำไมเสือกกดกูละไม่กูละงง เฮ้ยอย่าบอกนี่กูต้องรออ๋อนี่ไงกดนี่ไง มาดิแม่เย็ด อ้าย เดี๋ยวกูของขึ้น งั้นกูจะไม่ลง ไปทางไหนต่อเนี่ยเอ้ยก็ทางนั้นแหละถูกแล้ว กดอันนี้ไงเนี่ย ต้องการไฟเหรออุ้ย กระโดดเอ้ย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  เย็ดเค mission fail เลยกูละปวดหัว สองรอบแล้วนะสองรอบนะเล่นเกมที่สองรอบแล้วนะกูตายสองรอบนะ เริ่มใหม่เฮียอะไรตรงนี้เนี่ย ไม่มี เฮ้ยตรงนี้มันมีหนึ่งคนใส่กระสุนพร้อม reload เปิดเตะยิง ยิง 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 ไอ้ยากูหิวหิวนม มาดิใครไหมใครยิงกู มึงยิงกูเหรอยิงกูเหรอผมไปเคลียร์พวกนี้แป๊บนึง กดแมทริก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 เฮ้ยเฮ้ย คุยอะไรวะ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  คุยอะไรวะคุยอะไรวะ เก็บให้หมด กดตึ๊ก ไปรีบขึ้นไปเลยดีกว่า นะฮะไอ้แต่ทางไหนที่เรายังไม่เคยไป ก็มีแค่ประตูตรงนี้นะ ที่เรายังไม่เคยเข้า ประตูนี้ กด F เข้าได้เย็ดมาก เยสเลือดเต็มร้อยสุดยอด บอกเลยว่าสุดยอด มันต้องเอาไฟฟ้า เชื่อมต่อ เราจะเอาไฟฟ้าเชื่อมต่อไงล่ะ อย่างเงี้ย ปาระเบิดแม่งไงมันใจ มาแล้วนี่ไงบังคับนี่อันนี้อะไร อันนี้กูไม่รู้ สัตว์มันไส้อะ เอายิงปุ๊บเครื่องทำงานยิงปุ๊บเครื่องทำงานไอ้เหี้ยเจ็บมาก เฮ้ย มันกำลังมาปะ ใช่ปะ นิ่งเหมือนนิ่งนิ่งมากนะ กดอันไหนเนี่ย กด X มากกด X กด X สีนั่งนั่งทำเหี้ยอะไรครับ ไปทางไหนวะ ข้างล่างก็ไม่น่าจะใช่เพราะแม่งสูงเกิน อันนี้ไงข้างบนนี่ไงเดินไป เอาข้างบนก็ไปเหี้ยเลยไม่ได้อีกเอาเอ้ยเอ้ยโอ้โห เสียวจี๊ดมาจีจ๋า เย็ดแม่ เย็ดแม่ระเบิดมาเคลียร์ เย็ดแม่ เย็ดแม่เลยบอกงี้ นะช่วงนี้ก็เป็นช่วงลมมาลมเพลมพามานะครับผม นะก็อย่าลืมห่มผ้ากันด้วยนะฮะถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะฮะเพราะว่า ผมเปลี่ยนจากโต๊ะมันเป็นที่นอนนะฮะไม่ใช่ที่นอนแบบที่ผมนอนมันเป็นที่นอนที่ผมซื้อมานะฮะ ที่จริงก็ขอแม่มาซื้อนะแต่แม่แม่งไม่ให้นะฮะ แม่บอกไปซื้อเองก็เลยแม่งไปซื้อเองแม่งเลยนะครับผม ซื้อมาเบ็ดเสร็จ 3,500 นะถือว่าโคตรแพงอ้าว ไอ้เชี่ยมันมาได้ไงกูปาระเบิดใส่เลยนะเอาก็มันมาเฮ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เย็ดแม่เย็ดแม่ โว้ยมึงจะมาทำไมนะมึงจะมาพร้อมรถทำไม มึงจะมาพร้อมรถทำไมเอ้า มึงจะมาพร้อมรถทำไม เอ้ยปาดิปา ชิบหายแล้วไปนอนไปไอสัตว์เอ้ยชิบหายแล้วหมันไส้ อาเบะลุยไอ้ จิ้มจิ้มจิ้มแม่ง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  จิ้มพ่องไม่ได้วะไป go to กับ ไอ้ โดดได้ไหมเนี่ยอยากไปชมวิวข้างในจังเลย โอ้นี่ปราสาทเลยนี่ว่าเย็ดเข้ อุ้ยชิบหายแล้ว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  เฮ้ยมึงเห็นกูได้ไงเฮ้ยมึงเห็นกูได้ไงเอาระเบิดไปแดก เฮ้ยมึงอะไร ลงมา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  ไอ้หลานไอ้หลานเอ้ยไอ้หลานไอ้หลานเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรพี่อะไรอะไรต้องการอะไร จิ้มแม่งจิ้มแม่งจิ้มแม่งเตะเตะ เก็บเก็บให้หมดเดี๋ยวกูตาย ไป ตายไปเมื่อกี้เห็นหมาตัวไหนขึ้นมันตายแล้ว เอาแล้วกูจะขึ้นมาถึงเหี้ยแล้วกูก็ลง ไอ้เหี้ยแม่เย็ด เตะเตะ กด F ขึ้น อ๋อล็อกเหี้ยอะไรเนี่ยกูละปวดหัว ลงได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยลงจริงเลยเย็ดมาก ไปไอ้น้อง สุดแค่นี้ไหนน้อง เย็ดมาก ไปทางไหนวะเนี่ย แถวนี้คือบันได มันให้ลงมาทางนี้อ๋อนั่นไง เราน่าจะรู้ตัวแล้วนะครับว่าเราก็ต้องไปทางนี้ นะครับผม <coughs> ไปลง โอเคเปิดนี่ อุ้ยสัตว์ มึงยิงกูทำเหี้ยอะไรล่ะฮะอย่าให้กูเจอนะไอ้สัตว์ ฮะมันจะยิงกูทำไม กดนี่กดให้ไฟมันเปิด แล้วขึ้นไปเดินไป เดินไป แล้วก็เดินทางนี้ได้ปะเฮ้ยเย็ดแม่ได้ด้วย เฮ้ยเอาชิบ fuck you มามันก็รอบสองไอ้เหี้ย เย็ดแม่ กูระเบื่อจริงๆเลยเนี่ย โอ้ย ต้องมาเริ่มใหม่อะไรใหม่หมด สุดท้ายก็ต้องรีบไปรอก่อน รอให้มันมาก่อน มาไอ้สัตว์เย็ดแม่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 เอาสิเย็ดแม่ เย็ดแม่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  เย็ดแม่เย็ดแม่เอามันเป็นเหี้ยอะไรกัน เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรครับเป็นเหี้ยอะไรครับเป็นเหี้ยอะไรฮะ ต้องกระโดด The Matrix The Matrix แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บอ๋อ เตรียมตัวไปไอ้หลานเอ้ยอุ้ย แป๊บนึง เฮ้ย มันกดตรงนี้ได้ป่าวะ เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอ้ยทันเว้ยทันเอาสิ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 ทันกูบอกแล้วกูบอกแล้วกูมาเหยียบตรงนี้ก็ได้กูไม่ง้อใครหรอกไอ้สัสเย็ดแม่เร็วด้วยเร็วทันใจ ไปแล้วโดดไปแล้ว สูงมากเลยดูดิเฮ้ยว้าว โอ้ผมว่านะมันก็ต้องรีบทำแล้วก็รีบไปนะครับผม เพราะว่าต้องรอสองตัวนี้เพราะว่าที่เราใส่หมวกมาตอนนั้นนะ อาจจะทำให้เราเนี่ย รู้สึกว่า โจโจก็เป็นได้นะครับผม เตรียมตัวเองนะ ชิบหายยังรู้ดีปิดประตูปิดประตู ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มานี่มานี่ วิ่ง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 กูทิ้งมันเดี๋ยวกูทิ้งไอ้สองตัวนี้ ลบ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 โอ้ไอ้เหี้ยเจ็ดมากมาเริ่มกันต่อเลยดีกว่านะ เพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลา แบม แบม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 อุ้ยอุ้ย ตายไปซะเย็ดมากอย่าเล่นพี่เลนแป๊บหนึ่งนะก่อนที่ จะไป ก่อนที่จะไป ต้องเล่นพี่เลนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว เชื่อมั่น เตรียมพร้อม เดี๋ยวพร้อมแล้ว เย็ดเคผ่านมา ป้าป้าไป มา ปลงไปถึงไหนวะ ลงไปแล้วเฮ้ย คลิกขวากูลืมมันต้องกระโดดโอ้โห มาต่อเลยมา ไอสัตว์มาเล็ง3 2เล็ง ยิง ยิง ป้า ป้า จากนั้นกลนะกล กลรัวฮะกลรัวกลรัว มันต้องทำอย่างนี้ฮะถูกแล้วนะฮะเราก็ต้องขึ้นไปบนหลังคานะเพื่อจะได้เสียไม่ต้องเสียเวลาเลย นะฮะ แป๊บนึงนะแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงเร็วๆดิเร็วๆดิแม่เย็ดเร็วๆเร็วๆเร็วๆไปกดปึ๊บขึ้นไป เฮ้ยชิบหายแล้ว มาอยู่เฉยๆแล้วกูอะ ไม่คลิกขวาไม่คลิกอะไรทั้งสิ้นปาระเบิดอย่างเดียว หยอดลงไป ไป อุ้ยอุ้ยมาจากไหน เฮ้ยกูเหยียบนี่กูว่ากูต้องเสียเวลาอะไรต้องเสียเวลาอะไร ไม่ต้องแดกไม่ต้องแดกไม่ต้องแดก เอา มันก็ไปมันก็มาเหมือนกันไอ้เหี้ยชิบหาย เดี๋ยว ไม่ต้องแดกเดี๋ยวกูเก็บอะไรกินให้หมดกัน โอ้ย โอ้ยโอ้ยเกะกะ ลงลงลง ปาดปืดปืดปาด ตืดขึ้นไปเปิดเอ้ย ไม่ต้องเลย ไปขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป แต่เราเหยียบวันนี้แม่งกันได้เหมือนกันแต่แม่งอย่าเสี่ยงเลยดีกว่า นะ เฮ้ยถ้าเราไปทางนู้นมันก็เหยียบบนหลังคา เฮ้ย เฉียดจิ๋วไปเราแบบสบายสบายไปเลยดีกว่ากระโดดก็ไม่เป็นไรนะ เนี่ยกระโดดก็ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นเราอย่าทำ อุ้ยจุงในกินหมดเลย มาไอสัตว์เอ้ยเดี๋ยว เย็ดแม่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  อย่าหือไอสัตว์ กระโดดแล้วนะ3 2 1ไอ้ อุ้ยติดติด ติดติดเย็ดแม่ อุ้ย ขอระเบิดกูแดกกับแป๊บนึง หลบเตะปึ๊บเข้าไปขโมยของขโมยขโมยให้หมดขโมยเปิดประตูมาเก็บมัน ซะ เก็บปึ๊บโต๊ะเปิดปึ๊บรีโหลดกระสุนไอ้เหี้ยชิบหายแล้ววิ่งออกก่อนวิ่งออกก่อน อย่ามายุ่งกู จะเอ๊ะ กูระเบิดเหมือนกูงานสักไก่นะแต่ไม่ระเบิดแค่เนี้ยเปิดปึ๊บป้าบป้าบป้าบเฮ้ยมาเหยียดไม้ถังตัวนี้ มาดิออกมาดิออกมาดิออกมาดิ ระเบิดได้เหมือนกัน จะไม่ตายจะไม่ตายจะไม่ตาย ไม่ต้องทำให้รวดเร็วทันใจ เฮ้ย เปิดเลือดเลือดให้หมดเก็บให้หมด ไปขึ้นไป ก็ขึ้นไปทางนี้ เปิด เปิด เดินมาทางนี้เดินมา เก็บหมวก เก็บทำไมหมวกไอ้เหี้ยเอ้ย เก็บฉมวกอะ เอาประตูเปิดได้ไง แล้วไปทางไหนต่อวะเนี่ย ไม่ได้เราไปไหนวะ ระเบิดอ้าว เฮ้ยเดี๋ยวนั่นไงใช่แล้ว เอา อะไรมึงวะ น่าทางนั้นน่ะ ทางนั้นเชื่อมต่อจากทางนี้นี่ว่าใช่แล้ว ปึ๊บปึ๊บ กลมแม่ง ฮัลโหล เราต้องใช้ปืนเบาแล้ว กระโดด เฮ้ยชิบหายแล้ว โอ้ โอ้ โอ้โหโอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยอะไรวะ เอ้ามึงตายตอนไหนเนี่ย เดินเข้าไปหามันก็ตายแล้วเหรอแปลกใจ เฮ้ยเฮ้ยอยาอะไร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 มึงอะไรพวกมึงอะไรพวกมึงเฮ้ยหลบหลบหลบ ตัวไปหาของกิน อ้าวไอ้เชี่ยปิดประตูทำไมวะ ปิดประตูทำไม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 คิดว่ากูไม่เก็บไม่ได้เหรอ
Ramguard Station report.
อ้าว
Ramguard Station, what is happening?
เข้าสู่ cutscene
Yes, Lieutenant Ruger here.
อันนี้ห้องอะไรวะเนี่ย
Situation under control.
Ah, and the American?
Dead.
Excellent. Village Guard Station out.
นี่ใครวะเนี่ยอันนี้กูเหรอ ชิบหายแล้วนี่กูสู้ ใครเนี่ย
Don't shoot, I'm Kessler.
เอ้ยเอาสิเอาสิ ระเบิดไปแดกก่อนยึดมาก อ้าว กระเด้ง
Must get you inside.
กระเด้งตายเย็ดแม่ผมกูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูคิดว่าจะสู้กับมึงไอ้เหี้ย โอเคขอจบรายการในเพียงนี้นะเจอกัน ฟ้า เหี้ยเป็นวันที่โชคร้ายที่สุดในโลกเลยสัส